I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro นะครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีเนี่ยผมอยากจะเปิดรายการใหม่ให้กับช่องของผมนะฮะ ก็คือรายการที่มีชื่อว่าพุธนี้มีอะไรพฤหัสนี้ทำอะไรนะฮะ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับคนที่เลิกงานมาแล้วดูคลิปผมเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันมีอะไรเข้ามาบ้างวะแล้ววันพฤหัสนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างวะจุดประสงค์หลักของคลิปนี้คือการที่ผมจะรวบรวมเอ่อเฉพาะสิ่งที่เป็นกิจกรรมนะฮะหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมก็จะลองเอามาบอกกันแต่ว่าไอ้พวกรายละเอียดยิบย่อยอย่างการ buff หรือว่า nerf อาชีพต่างๆเนี่ยหรือว่าการแก้ไข bug เลยเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอาเข้ามาในในส่วนของรายการนี้นะครับผมจะพยายามทำคลิปให้สั้นที่สุดเพื่อที่ว่าคนเข้ามาดูเนี่ยแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยอ๋อพุธนี้มีอันนี้นะแล้วก็วันพฤหัสนี้ทำอันนี้นะก็มีประมาณนี้แหละครับจุดประสงค์ของรายการแล้วเราก็จะไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มกันดีกว่าครับเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยกิจกรรมแรกเนี่ยมีชื่อกิจกรรมว่าเหรียญตาบอสแห่งโอมุนท้าทาย กวาดล้างโอมุนนะฮะซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะเริ่มขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึง หก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะเมื่อเราฆ่าบอสต่างๆเนี่ยเราก็จะได้เหรียญโอมุนออกมาเนี่ยเราก็จะเอาเหรียญตัวนี้ไปแลกได้นะครับก็จะแลกได้โอ้โหหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเกล็ดกามอสสารเร่งปฏิกิริยาไอ้พวกทำประดับร้อยครับแล้วก็คำแนะนำของบานแปดสิบอะฮะแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวผมจะเอามาแปะรูปให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตัวแรกนะครับที่เราจะต้องทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยก็คือมีชุด ชุดแคสที่เข้ามาใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าชุดแคสในตัวนี้เป็นชุดใหม่แล้วก็อยู่ถาวรมีขายแบบเป็นแยกชิ้นด้วยสิ่งที่ผมถูกใจที่สุดคือทรงผมนะฮะ ใช่ครับพุธนี้มีแค่นี้ครับก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย